มาต่อกันข้อที่ 31 นะฮะ เกลืออลูมิเนียมซัลเฟตเขียนสูตรถูกไหมอลูมิเนียม ซัลเฟตอย่าลืมนะ ต้องเป็นเอทออกเสียงเอทต้องมีออกซิเจนด้วยนะ SO4 นะครับ สูตรนี้เขียนถูกต้องหรือยังกลับมาเช็คกันนิดนึงเนาะอลูมิเนียมบวก3ซัลเฟตลบ2นะไขว้มาแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอหนูไขว้เสร็จปุ๊บหนูจะได้สูตรที่ถูกต้องคืออลูมิเนียมห้อย2 SO4 เนี่ยห้อย3นะครับอ่ะ 13.68 กรัมเนี่ยมีจำนวนไอออนทั้งหมด กี่ไอออนอ่ะเราก็มาแตกกันก่อนว่า 1 ตัวของมันเนี่ยนะฮะ แตกออกมาเป็นไอออนปุ๊บมันจะเป็นอลูมิเนียม3บวกเนี่ย2ไอออนเนาะบวกกันกับซัลเฟตเนี่ย3ไอออนนะครับ นะเนี่ย2บวก3ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนไอออนรวมคือเป็น5ไอออนนะครับ1ตัวของมันได้5ไอออนนะ ก็คืออันนี้เป็นอัตราส่วนโมลนะฮะ mole ratio นะครับอ่ะ ประมาณนี้คราวนี้เกลืออลูมิเนียมซัลเฟตเนี่ย 13.68 กรัมนะเราทำยังไงก่อนหาโมลของมันก่อนเนาะ นะครับก็คือหาด้วยมวลโมเลกุลนะของอลูมิเนียมซัลเฟตคราวนี้มวลโมเลกุลของอลูมิเนียมซัลเฟตเนี่ยคือเท่าไหร่นะฮะ คือเท่าไหร่ อันนี้ก็ คำนวณมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะได้เท่ากับ 342 กรัมต่อโมลนะฮะ พอเราหารกันตัวนี้ปุ๊บนะเราจะได้คำตอบมาเป็น 0.04 โมลนะครับ คราวนี้หนูก็มาเทียบกับข้างบนเลยว่า 1 โมล ของอลูมิเนียมซัลเฟตเนี่ยของสูตรนี้เนี่ยให้ออกมาเป็น 5 ไอออนใช่ไหม5 โมลไอออนใช้คำนี้แล้วกัน ขออภัยเอาใหม่เอาใหม่ 1 1 1 คือตัวนี้จริงๆมันไม่ได้เป็นโมเลกุลนะครับ เพราะว่ามันคืออลูมิเนียมกับซัลเฟตที่มันเป็นประจุบวกประจุลบที่มันดึงดูดกันแต่ว่าในที่นี้ในบริบทนี้คุณจะขอเรียกเป็นโมเลกุลเพื่อให้หนูเข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะ แต่จริงๆคือมันไม่ได้ก่อกันเป็นโคเวเลนต์โมเลกุลนะฮะไม่รู้หนูจะยิ่งงง มากกว่าเดิมหรือเปล่าอ่ะเรียกเป็นตัวแล้วกันอลูมิเนียมซัลเฟต1ตัวนะฮะ ให้อลูมิเนียมน่ะ2ตัวอลูมิเนียมไอออนน่ะ2ตัวให้ซัลเฟต3ตัวคราวนี้2อันนี้บวกกันเป็น5ถูกไหม1ตัวของอลูมิเนียมซัลเฟตให้ไอออนออกมาเป็น5ตัว ถ้าอลูมิเนียม ซัลเฟตมีอยู่1โมล นะฮะ ก็จะให้ไอออนออกมาเป็น5โมลไอออนด้วยถูกต้องไหม5โมลไอออนด้วยคราวนี้เรามีอลูมิเนียมซัลเฟตเนี่ย 0.04 โมลใช่ไหมฮะ มันก็จะต้องให้ไอออนออกมาทั้งหมด 0.04 เนี่ยคูณ5ถูกต้องไหม ก็คือ5 4 20 ใส่ทศนิยมไป2ตำแหน่งก็คือ 0.2 โมลไอออน มันยังเป็นหน่วยโมลอยู่นะ แต่มีคำว่าไอออนกำกับไว้นิดนึง คราวนี้โจทย์ไม่ได้ถามเป็นโมลไอออน โจทย์ถามเป็นจำนวนไอออน เพราะฉะนั้นหนูต้องเอา 0.20 เนี่ยไปคูณกับ 6.02 คูณ 10ยกกำลัง 23 ไอออนเนี่ยมันถึงจะออกมาเป็นหน่วยไอออนนะครับ พอคูณกันเสร็จปุ๊บหนูจะได้คำตอบเท่ากับ 1.2 คูณ 10ยกกำลัง 23 นะครับ อันนี้หนูถึงจะได้เป็นไอออนออกมา คำตอบคือข้อคอควายนะครับ